อาจารย์คะ
ครับผม
สำหรับคนที่เป็นเกาต์เนี่ยมีคำถามว่าเวลาที่เราเป็นเกาต์อ่ะคนอยากรู้จริงๆว่าเกิดจากไก่จริงไหม
ต้องบอกเลยครับว่าไม่จริงครับผมคนที่เป็นเกาต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุเนี่ยยังไม่แน่ชัดชัดเจนเลยนะครับทางการแพทย์อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์เองหรือเรื่องของอาหารการกินก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับกินไก่เยอะๆไม่ได้ทำให้เป็นเกาต์ครับผมแต่คนเป็นเกาต์ไม่ควรกินไก่นะครับสัตว์ปีกทั้งหลายแหล่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
และก็เครื่องในสัตว์นะครับรวมทั้งผักใบยอดไม่ว่าจะเป็นยอดกระเฉดยอดกระถินยอดชะอมทั้งหลายแหล่นะครับควรลดละเลี่ยง
เป็นเพราะว่าเขามีสารบางตัวที่ไปกระตุ้น
ใช่ครับผมก็คือในพวกอาหารที่ควรระมัดระวังนะครับในคนที่เป็นเกาต์แล้วเนี่ย
คนที่เป็นเกาต์เหรอคะ ค่ะ
ก็คือพวกสัตว์ปีกยอดผักมันมีสารที่ชื่อว่าเพียวรีนอยู่สูงเจ้าเพียวรีนเนี่ยเวลากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็
อืม
จะถูกเปลี่ยนไปเป็นยูริก
อ
กรดยูริกืนั่นเองแล้วก็สะสมตามข้อต่างๆนะครับแล้วก็วันดีคืนร้ายอาการแสดงออกมานะครับผมก็จะทำให้เกิดการอักเสบของข้อนะครับก็เจ็บปวดบวมแดงขึ้นมา
ม ค่ะ